เย็นนี้พาน้องจูนมาเยี่ยมเด็กๆนะครับ ที่ทับควาย เพิ่งมาชุดแรกนะครับอีกชุดหนึ่งลูกเขิงกำลังไปตามนะครับยังไม่เข้ามาคอก ชั่วคราวของพวกเขานะครับ ยังเหลืออีกประมาณสัก20ตัวนะครับยังไม่เข้ามา ขณะนี้เกือบ 18 นาฬิกาแล้วบางส่วนที่อิ่มก็ เข้ามาเรียบร้อยนะครับ ลงแทะเล็มหญ้าฝั่งริมฝั่งแม่น้ำสงครามเนื้อหนังเริ่มมีแล้วนะครับ ควายไร่ทุ่งก็จะประมาณนี้นะครับ สิ้นเดือนนี้ก็จะฉีดยาถ่ายพยาธิบำรุงทุกตัวนะครับ บางตัวกำลังคมเนื่องจากลูกกินนมเยอะนะครับอย่างเช่นตัวนี้ ในอีก 2-3 วันก็ฉีดยาถ่ายพยาธิแล้วก็บำรุง เพิ่มเนื้อหนังให้พวกเขานะครับกินแต่หญ้าก็ จะไม่ค่อยอ้วนนะครับก็ต้องฉีดยา ถ่ายพยาธิแล้วก็ยาบำรุงด้วยนะครับเสียง รถดังขึ้นน่าจะเป็นลุงช่างมาเยี่ยมนะครับ จะมากิน ข้าวเย็นที่ทับควายนะครับวันนี้ จุดนี้เป็นบริเวณพื้นที่ที่ซื้อใหม่นะครับเป็นลานกลางเต็นท์นอน ชมริมฝั่งแม่น้ำสงครามนะครับด้านหลังกอหน่อไม้ เป็นแม่น้ำสงครามนะครับ ขอบคุณครับ